สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์อาหารใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ สมาชิกกลุ่ม นางสาวสุมนพรวงชัย นายธนภัทร์ ยศคี นางสาวภัทราพรมาแก้ว นางสาวจิราภาแปงชมพู นายกิติทัศน์เจจามาเรือน นายพีรพัฒน์อินตพันธ์ นักศึกษาหน่วยการเรียนทางไกลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อาหารแช่เย็นนะคะ ผัดมักกะโรนีไก่เป็นอาหารประเภทที่สิบหก นิยมในกลุ่มเด็กและวัยรุ่น ได้รับสารอาหารครบ ข้าวลาบหมู หมูย่าง เป็นอาหารประเภทที่สิบหก เหมาะกับวัยรุ่นและผู้ใหญ่ที่ชอบรสชาติจัดจ้านค่ะ ข้าวปลาทอดลุยสวน เป็นอาหารประเภทที่สิบหก เป็นที่นิยมในกลุ่มผู้ใหญ่ เพราะมีสมุนไพรเป็นส่วนประกอบ หอมอร่อย สปาเกตตี้ไก่ซอสมะเขือเทศ เป็นอาหารประเภทที่สิบหก เป็นที่นิยมในกลุ่มเด็ก รับประทานง่าย รสชาติส่วนใหญ่ได้จากซอสมะเขือเทศค่ะ ข้าวพะแนงหมูไข่เจียวหมูสับ เป็นอาหารประเภทที่สิบหก รับประทานได้ในทุกวัย รสชาติถูกปาก ข้าวอกไก่พริกไทยดำ เป็นอาหารประเภทที่สิบหก เหมาะสำหรับคนที่รักษาสุขภาพ ออกกำลังกาย และได้รับสารอาหารครบค่ะ นมเปรี้ยว เป็นอาหารประเภทที่หนึ่ง กินง่ายถ่ายคล่อง โยเกิร์ต เป็นอาหารประเภทที่หนึ่ง ทานได้ในทุกๆวัย ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดี นมสด เป็นอาหารประเภทที่หนึ่ง มีแคลเซียมสูง ช่วยบำรุงกระดูก แอปเปิ้ล เป็นอาหารประเภทที่สี่ นิยมรับประทานเป็นของว่างค่ะ อาหารแช่แข็ง ข้าวกะเพรามังสวิรัติเจ เป็นอาหารประเภทที่เก้า เป็นที่นิยมของคนรับประทานอาหารเจ รสชาติอร่อยถูกปาก บะหมี่ผัดไส้กรอก เป็นอาหารประเภทที่สิบสาม เป็นที่นิยมของคนรักเส้น เพราะทั้งปริมาณและรสชาติอิ่มคุ้มอย่าบอกใครค่ะ ข้าวผัดกะเพราขี้เมาไก่นะคะ เป็นอาหารประเภทที่สิบสาม รสชาติจัดจ้านเผ็ดนิดเค็มหน่อย หอมกลิ่นกะเพราและไก่ รสชาติถูกปาก ข้าวหมูคั่วกลิ้ง เป็นอาหารประเภทที่สิบสาม หอมกลิ่นพริกแกงใต้แท้ๆ รสชาติเผ็ดอร่อยค่ะ ข้าวผัดไส้กรอก เป็นอาหารประเภทที่สิบสาม เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี หอมกลิ่นไส้กรอก รสชาติกลมกล่อม ข้าวผัดปู เป็นอาหารประเภทที่สิบสาม หอมกลิ่นเนื้อปู พร้อมเนื้อปูเน้นๆ รสชาติอร่อยถูกปากค่ะ ข้าวผัดกะเพราขี้เมาหมู เป็นอาหารประเภทที่สิบสาม รสชาติจัดจ้าน เผ็ดนิดเค็มหน่อย หอมกลิ่นกะเพราและหมู รสชาติถูกปาก มักกะโรนีไก่ เป็นอาหารประเภทที่สิบสาม รสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆ จากซอสมะเขือเทศ อร่อยค่ะ ข้าวผัดฉ่าทะเล เป็นอาหารประเภทที่สิบสาม หอมกรุ่นเครื่องสมุนไพร รสชาติจัดจ้านอร่อย ข้าวผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่ เป็นอาหารประเภทที่สิบสาม หน่อไม้หวานพริกแกงหอม รสชาติเผ็ดกลมกล่อม อร่อยถูกปากค่ะ
อาหารจำหน่ายที่อุณหภูมิห้อง นมข้น เป็นอาหารประเภทที่หนึ่ง ผลิตภัณฑ์พกพาง่าย สะดวก ยอดขายดี กาแฟสำเร็จรูป เป็นอาหารประเภทที่สิบหก เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการชงกาแฟ ชงง่าย ชงได้ทุกที่ น้ำพริกสำเร็จรูป เป็นอาหารประเภทที่สิบหก เหมาะสำหรับการกินในหนึ่งมื้อ ประหยัด อร่อย ราคาถูก อาหารซีเรียล ออลเกรน เป็นอาหารประเภทที่หก เหมาะสำหรับเด็กในการทานอาหารตอนเช้า มีประโยชน์ ราคาถูก สามารถกินใส่นมหรือโดยไม่ใส่นมก็ได้ คนอร์คัพโจ๊ก เป็นอาหารประเภทที่สิบหก เหมาะสำหรับเด็กๆ อร่อย สะดวก เพียงนำน้ำร้อนใส่ มีทั้งแบบซองและแบบถ้วย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เป็นอาหารประเภทที่สิบหก กินง่าย สะดวก ทานได้หลากหลายรูปแบบ หมูหยอง เป็นอาหารประเภทที่แปด อร่อย สะดวก สามารถทานคู่กับอะไรก็ได้ เงาะกระป๋อง เป็นอาหารประเภทที่สี่ ทานสะดวก แช่เย็นแล้ว ทานสดชื่น ไม่ต้องรอฤดูกาลเงาะ ปลากระป๋อง เป็นอาหารประเภทที่เก้า เป็นอาหารที่ขายดีอีกอย่างหนึ่ง สามารถทานกับข้าวได้เลย หรือจะนำไปประกอบอาหารก็ได้ กะทิ เป็นอาหารประเภทที่สิบเจ็ด นำไปประกอบอาหารหรือของหวาน สะดวก หาซื้อง่าย เก็บได้นาน ฟู้ดเซอร์วิส ไก่จ้อ เป็นอาหารประเภทที่แปด รสชาติอร่อย สามารถทานรองท้องได้ ฟุตลองสไปซี่ เป็นอาหารประเภทที่แปด อร่อยแซ่บๆ เต็มรส สโมกกี้พันเบคอน เป็นอาหารประเภทที่แปด เบคอนพันรอบไส้กรอก เต็มๆชิ้น เต็มๆคำ เครื่องดื่มเย็น เป็นอาหารประเภทที่สิบสี่ เด็กดื่มได้ ผู้ใหญ่ดื่มดี สดชื่น เครื่องดื่มร้อนอัตโนมัติ เป็นอาหารประเภทที่สิบสี่ เติมความอุ่นให้ร่างกายด้วยเครื่องดื่มร้อนอัตโนมัติ เปาแรบบิทครีม เป็นอาหารประเภทที่สิบเอ็ด แป้งนุ่ม ครีมหวาน ทานรองท้องได้ ตอนเช้ากับกาแฟได้ดี ปิ๊กเปาหมูสับไข่เค็ม เป็นอาหารประเภทที่แปดและสิบ แป้งนุ่ม ไส้หมูสับ ไข่เค็มแน่นๆ ไก่ทรงเครื่อง เป็นอาหารประเภทที่แปดและสิบสอง แป้งนุ่ม ไส้ไก่ทรงเครื่องอัดแน่นๆเต็มคำ เปาสังขยา เป็นอาหารประเภทที่สิบเอ็ด แป้งนุ่ม ไส้สังขยาเต็มๆคำ อร่อยถูกปาก แซนด์วิชไส้หมูหยองมายองเนส เป็นอาหารประเภทที่แปดและสิบสอง ปังปิ้งหอมอร่อย ไส้หมูหยองมายองเนส อัดแน่นเต็มคำ สำหรับการพรีเซนต์ของพวกเราในวันนี้ ขอขอบคุณครับ